เห็นผู้คนมากมายที่รู้ว่าพระเยซู ทรงเป็นมากกว่าคนธรรมดา
พี่น้องที่รัก ปกติ เวลาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย รู้ว่าตัวเอง เฒ่าชะแลแก่ชรา กำลังจะหมดกำลังวังชา และรู้ว่าตัวเองอีกไม่กี่วัน ก็จะตาย ก็จะเรียกลูกหลาน มาเพื่อที่จะ มามอบมรดกให้ ส่วนมากมรดกที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายมอบให้นั้น ก็จะเป็น เลือกสวนไร่นา ที่ดิน บ้าน หรือไม่ก็ ข้าวของเงินทอง และลูกหลานก็ นำสิ่งเหล่านี้ ไปเพื่อที่จะ ไปประกอบสัมมาอาชีพ เลี้ยงตนเอง และเลี้ยงบุคคลในครอบครัว มรดกเหล่านี้ ก็เป็นมรดกทางกายภาพ ซึ่งบางคน ใช้ไป ก็สามารถที่จะทำให้เกิดดอกออกผล ทวีจำนวนมากขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น แต่บางคนใช้ไม่เป็น นอกจากไม่ทำให้เกิดดอกออกผลแล้ว ยังผลาญ จนกระทั่งไม่เหลืออะไร อันนี้เป็นมรดก ทางกายภาพ ซึ่งมีโอกาสที่จะสูญสิ้นได้ แต่สำหรับพระเยซูคริสต์เจ้าให้พี่น้องสังเกต ก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ รู้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงพระองค์จะ ต้องรับทรมานจะต้องสิ้นพระชนม์ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ ไม่ได้เรียกอัครสาวกมาเพื่อที่จะแบ่งทรัพย์สมบัติ ที่เป็นข้าวของเงินทองเลือกสวนไร่นา หรือบ้านช่องห้องหอ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าเรียกอัครสาวกมา เพื่อที่จะมอบอะไรพี่น้อง มอบแบบอย่างแห่งความรัก การมอบแบบอย่างแห่งความรักที่พระเยซูคริสต์เจ้ากระทำนั้นเป็นรูปธรรมอย่างยิ่ง เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์บอกกับสานุศิษย์ว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเราจะถูกจับแล้ว เราอยากจะ กินเลี้ยง กินอาหารมื้อสุดท้าย กับพวกเจ้า เพราะฉะนั้นให้พวกเจ้าไปจัดเตรียม สถานที่ และบรรดาอัครสาวกก็ไปจัดเตรียมสถานที่ แต่ปรากฏว่าสถานที่ตรงนั้นมันไม่มีเจ้าภาพพี่น้อง ถ้าไปทาน อาหาร ที่บ้านที่มีเจ้าภาพ เจ้าภาพนั้นก็จะมายืนที่หัวบันได บางทีเจ้าภาพก็จะลงมือล้างเท้าให้กับ บรรดาแขกผู้มีเกียรติ แต่ส่วนมากเขาจะให้ทาส หรือคนรับใช้ มายืนอยู่ที่หัวบันได แล้วก็ล้างเท้าให้กับผู้ที่จะมาเป็นแขกในบ้านหลังนั้น แต่ว่าในบรรดาข้าสาวก เวลาที่จะไปจัดเลี้ยง ไม่ได้จัดเลี้ยงที่บ้านเปโตรไม่ได้จัดเลี้ยงที่บ้านของจอห์น หรือไม่ได้จัดเลี้ยงที่บ้านของโทมัส แต่ไปจัดเลี้ยงที่บ้านหลังหนึ่ง เมื่อไปแล้วนี่นะ ปกติมันต้องล้างเท้าแต่ว่าบรรดาข้าสาวกนั้นเกี่ยงกันเนี่ยพี่น้อง เปโตรก็บอกเอ้ยอัวเป็นหัวหน้า อัวจะไปล้างเท้าให้ลือได้อย่างไร จอห์นก็บอกเฮ้ยอัวเนี่ยศิษย์ที่พระองค์ทรงรักนะ มันจะไปก้มหัวล้างเท้าให้ใครได้ยังไง ยูดาสก็บอกเฮ้ยอัวนี่ เหรัญญิกนะถือถุงเงินนะเว้ย มันไม่เหมาะที่จะไปล้างเท้าให้ใคร ต่างคนต่างเกี่ยงกันต่างคนต่างคิดว่ากูใหญ่ พระเยซูคริสต์เจ้าเห็นดังนั้นก็บอก มีแต่คนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวฉันจะเป็นคนเล็กให้ดู พระเยซูคริสต์เจ้าก็เลย เอาผ้าขาวม้า คาดสะเอว เอาถังมา เอาน้ำเทใส่ถัง แล้วก็ ล้างเท้าให้กับศิษย์ ทุกคน เปโตรก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตะกี้เนี่ยเราเกี่ยงกันตอนนี้พระอาจารย์ทำพอมาถึงเปโตรเปโตรก็เหนียมอายนะอาจารย์จะล้างเท้าให้ผมเชียวหรือ พระเยซูเจ้าบอกใช่ ถ้าไม่ให้เราล้างให้ เจ้าก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา เห็นไหมครับ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์แสดงอะไร ไม่ได้แสดงให้เป็นการสร้างภาพ แต่ต้องการสอนอัครสาวก ให้รู้จัก สุภาพ ให้รู้จัก น้อมกายลง จริงๆแล้วหน้าที่ในการล้างเท้าเป็นหน้าที่ของทาสและของคนใช้ ที่ต่ำต้อยที่สุดในบ้านหลังนั้น แต่เมื่อบรรดาข้าสาวกมันมีแต่คนอยากใหญ่ มีแต่คนอยากดัง มีแต่คนหิวแสง พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ ก็เลยสอน ว่าคนที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นต้องน้อมกาย เหมือนพ่อเคยเล่าให้พี่น้องฟังว่า รวงข้าว ที่เต็มรวง มักจะโน้มรวงลงต่ำ แต่รวงข้าวที่มีเม็ดเพียงเม็ดเดียวหรือ 2-3 เม็ด มันมักจะชี้โดชี้เด ไม่มีอะไรดีแต่ว่าจองหอง อัครสาวกแต่ละคนก็ไม่ค่อยมีอะไรดีหรอกแต่คิดว่าตัวเองแน่ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งพระองค์มีความดีเต็มองค์เลย แต่พระองค์ก็น้อมกายลง เพื่อที่จะสอนเขา ให้ เป็นคนที่มีความสุภาพ เพราะฉะนั้นพี่น้อง มรดกชิ้นแรกที่พระเยซูคริสต์เจ้ามอบให้กับบรรดาข้าสาวก ไม่ใช่เลือกสวนไร่นาสาโทบ้านช่องห้องหอเงินทอง แต่พระองค์มอบให้ซึ่งตัวอย่างของความรัก และการรับใช้ ประการต่อมา สิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้ามอบให้เขาก็คือ พระองค์มอบตัวของพระองค์เองคำว่าตัวขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าหมายถึงทั้งร่างกาย ทั้ง พระโลหิตของพระองค์ เพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าบอกเอาละตอนนี้ล้างเท้าแล้ว มาทานอาหารด้วยกัน แล้วพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็หยิบขนมปังขึ้นมา แล้วพระองค์ก็บอกว่านี่คือกายของเรา จงบิ แบ่ง เอาไปกินให้ทั่วกันเถิด คำว่าบิคืออะไรพี่น้อง บิก็คือการแบ่งปัน การที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์บอกว่านี่คือกายของเราจงบิ มันก็มีความหมายไปถึงว่า ในวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์เนี่ยร่างกายของพระเยซูคริสต์เจ้าจะถูกบิ บิโดยการถูกกระทืบ บิโดยการถูกตี บิโดยการถูกแทง บิโดยการถูกตรึงกางเขน เพราะฉะนั้นร่างกายของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นถูกบิ เพราะฉะนั้นเราจะรักใครไม่ได้เลยถ้าหากว่าเราไม่บิตัวเราเอง บิคือการเสียสละ บิคือการแบ่งปัน แล้วพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็หยิบถ้วยเหล้าองุ่นแล้วพระองค์ก็บอกว่านี่คือโลหิตของเรา เราจะเห็นว่า ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการที่คนหนึ่งได้สละชีวิตของตน เพื่อ คนที่ตนรัก แม้ว่าคนนั้นจะไม่รักตน สังเกตว่าพระเยซูคริสต์เจ้าตายบนไม้กางเขนนั้นพระองค์ไม่ได้ตายเพื่อพระสาวกเท่านั้นแต่พระองค์ตายเพื่อคนที่ตรึงกางเขนพระองค์ด้วย ตอนที่พระเยซูคริสต์เจ้าก่อนที่จะสิ้นพระชนม์พระองค์บอกว่าข้าแต่พระบิดาเจ้าโปรดยกโทษให้คนเหล่านี้เถิดหมายถึงคนที่ตรึงกางเขนพระองค์ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร พี่น้อง นี่คือ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตั้งศีลมหาสนิท และพระองค์ยังพูดต่อท้าย มองไปที่อัครสาวกพูดต่อท้ายว่า จงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด การที่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าจงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิดหมายความว่าพระองค์มอบอำนาจการเสกขนมปังและเหล้าองุ่นให้กลายเป็นพระกายและพระโลหิต หมายถึงพระองค์กำลัง บวช อัครสาวกทั้ง12คนให้เป็นพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพียงประโยคเดียวที่บอกว่านี่คือกายของเรานี่คือโลหิตของเราจงบิและแบ่งปัน ให้กินทั่วกันและจงทำดังนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิดนั้น เป็นการที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตั้งศีลมหาสนิท และพระองค์ตั้งศีลบวชเป็นพระสงฆ์ วันนี้จึงเป็นการ ฉลองการที่พระเยซูคริสต์เจ้าตั้งศีลสองศีล คือศีลมหาสนิท คือพระกายและพระโลหิต ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้จะมีลูกหลานของเรา รับศีลมหาสนิทแรกเดิมที พี่น้องให้พี่น้องเข้าใจ ว่าก่อนที่พระสงฆ์จะทำพิธี เสก บนพระแท่นนั้นมีเพียงขนมปังและน้ำองุ่น แต่ว่าเมื่อพระสงฆ์เสกแล้ว ขนมปังเปลี่ยนเป็นพระกายขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า น้ำองุ่นนั้นเปลี่ยนเป็นพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เปลี่ยนโดยที่ เปลี่ยนข้างใน ข้างนอกนั้นเรายังมองเห็น เป็นขนมปัง เป็นน้ำองุ่น ยังมีกลิ่นขนมปังกลิ่นน้ำองุ่นแต่โดยสาระเปลี่ยนแล้ว ก็มีบางคนไม่เข้าใจแล้วก็ยังสงสัย คุณพ่อจะพูดสั้นๆว่ามีพระสงฆ์องค์หนึ่ง เวลาถวายบูชามิสาเนี่ยนะ ก็เกิดความสงสัยตลอดเวลาว่าเอ๊ะผมก็เสกนะเสกขนมปังแล้วก็เหล้าองุ่นนะแล้วก็ไม่เห็นมันเปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตเลย ขณะบวชเป็นพระสงฆ์แล้วนะแกก็สงสัยสงสัยมาตลอดปรากฏว่ามีวันหนึ่ง เมื่อเสก แล้ว ปรากฏว่าเวลายกพระกายขึ้น มีเลือดไหลลงมา จากแผ่นพระกายนั้นพระสงฆ์คนนี้จะเป็นลมเลยนะตกอกตกใจนะ แทบจะถวายมิสาไม่จบ จึงทำให้พระสงฆ์คนนี้บอกโอ้นะ สิ่งที่เราสงสัยมาตลอด วันนี้พระเป็นเจ้าจัดหนักเลย จัดให้เห็นจัดๆเลย เห็นจัดๆเลยจากนั้นก็เชื่อมาตลอดเลย ก็สมมุติว่าทุกครั้งที่คุณพ่อเสก แล้วพี่น้องเห็นเป็นพระกายและเห็นเป็นเลือดเนี่ยนะ พี่น้องจะกล้ามารับไหม พี่น้องบางคนเนี่ยบอกเฮ้ยชอบไว้เดี๋ยวเอาพริก เอาเกลือ เอาน้ำปลาเอามะนาวมา ทำอะไร ทำอะไร ทำลาบแดงเลยใช่ไหม ก็คงจะไม่ขนาดนั้น อันนี้ต้องการที่จะอธิบายให้พี่น้องได้ทราบว่าการเปลี่ยนนั้นเปลี่ยนโดยสาระ แล้วก็เป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกครั้งนะ วันนี้ลูกของเราที่จะรับศีลมหาสนิทและพวกเราทุกคนรับศีลมหาสนิทเราต้องรับด้วยความ สำนึก เวลาที่เรารับศีลมหาสนิทพี่น้องบางที เรา รับศีลจากพระสงฆ์ เสร็จแล้วมีเศษนิดๆพี่น้องต้องรับให้หมดนะ เพราะว่าเศษนิดๆเนี่ยก็เป็นพระเยซูคริสต์เจ้าเหมือนกันนะ ไม่ใช่รับเฉพาะแผ่นใหญ่นะ แผ่นเล็กๆพี่น้องเป่าทิ้งอย่างนะพระเยซูคริสต์เจ้าหัวหกตีลังกาเลยนะ เพราะนั้นไม่ได้นะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราต้องรับให้หมดถ้ามีเศษมีอะไรอันนั้นก็เป็นพระเยซูคริสต์เจ้าเต็มตัว ประการต่อมา ศีลมหาสนิท บางทีเราฟังจนเคยชิน ศีลมหาสนิท มหาสนิทแปลว่าอะไรพี่น้อง สนิทแปลว่าอะไร สนิทแปลว่าสนิทชิดเชื้อเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สนิทชิดเชื้อเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับศีลมหาสนิทพี่น้อง เราจะต้องรักและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียวกัน เหมือนเวลาที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนเราใช่ไหมพี่น้อง เวลาที่เห็นลูกหลานมันทะเลาะกันอย่างเงี้ย เป็นต้นลูก ในครอบครัวเดียวกันพ่อแม่เดียวกันทะเลาะกัน พ่อแม่บางคนบอกว่ากินข้าวหม้อเดียวกันยังทะเลาะกันอีกเหรอ กินข้าวหม้อเดียวกันยังทะเลาะกันอีกเหรอ เพราะฉะนั้น ถ้า ลูก ที่กินข้าวหม้อเดียวกันยังทะเลาะกันอีกเนี่ยนะ แสดงว่า เสียข้าวสุกเสียข้าวสาร เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับศีลมหาสนิทแล้วเรารับศีลมหาสนิทจากพระเยซูเจ้าองค์เดียวกัน หรือพูดให้มันกระชับก็คือว่าเรารับ ศีลมหาสนิทจากปังก้อนเดียวกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเรารับจากปังก้อนเดียวกันแล้วเราก็ควรจะสนิทสนมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะนั้นพี่น้องที่รัก สนิทสนมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างไร คุณพ่อกับซิสเตอร์รับศีลมหาสนิท จาก ก้อนเดียวกัน ถ้าคุณพ่อกับซิสเตอร์ แตกแยกกันในวัด ก็ เสียศีลมหาสนิท ซิสเตอร์อยู่บ้านเดียวกัน สองคนถ้าซิสเตอร์สองคนไม่รักกันแตกแยกกัน ก็รับเสียศีลมหาสนิทไม่มีประโยชน์ ถ้าพี่น้องสามีภรรยาอยู่ในครอบครัวเดียวกันรับศีลมหาสนิทเสร็จทะเลาะกัน แยกกันหย่ากันเลิกกัน รับไปก็เสียศีลมหาสนิท ถ้าพี่น้องอยู่ในครอบครัวเดียวกันพ่อแม่ลูกรับศีลมหาสนิทจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียวกันรับไปแล้ว ทะเลาะกัน แยกกัน แตกกัน รับไปแล้วเสียศีลมหาสนิท ถ้าพี่น้องอยู่ในวัดเดียวกันรับศีลมหาสนิทแล้ว ยังทะเลาะยังแบ่งแยกยังเป็นก๊กเป็นเหล่า8 ก๊ก 9 ก๊ก รับไปก็เสียศีลมหาสนิท ชัดไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามาร่วมถวายบูชามิสซา มารับศีลมหาสนิทเนี่ย เราอย่ารับให้เสียศีลมหาสนิท เราต้องรับให้ศีลมหาสนิทนั้น ทำให้เรานั้นสนิท เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระคุณเจ้าได้เทศน์ บอกว่า เวลาที่เรารับศีลมหาสนิทสังฆราชกับพระสงฆ์ก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน พระสงฆ์ก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันในมิสซัง ถ้าสังฆราชกับพระสงฆ์ถ้าพระสงฆ์ต่อพระสงฆ์ไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน รับไปก็เสียศีลมหาสนิท ศีลมหาสนิทไม่ได้ทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็แสดงว่า เรารับไปก็เสียศีลเฉยๆเพราะนั้นพี่น้อง ในวันนี้เมื่อเรามารับศีลมหาสนิทแล้ว ให้เราได้ไตร่ตรองตัวเราเอง นะ เราอย่าเข้ามาวัดเข้ามาร่วมพิธีกรรมเพียงแต่เป็นพิธีกรรม ขอให้พิธีกรรมนั้น มีผลสร้างสรรค์ชีวิตของเรา เอาละต่อมาวันนี้อาจจะยาวหน่อย เราจะเห็นว่าเวลาที่ พระเยซูคริสต์เจ้าล้างเท้า ไปถึงเปโตรแล้วเนี่ยนะและเปโตรบอก จะปฏิเสธอ่ะ พระเยซูเจ้าบอกถ้าปฏิเสธเจ้าก็ไม่มีส่วนกับเรา เปโตรบอกโอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าอยากให้ผมมีส่วนกับพระองค์นะ อย่าล้างแต่เท้าเลย อาบทั้งตัวเลย พระเยซูเจ้าบอกโอ้คนที่อาบน้ำมาแล้วก็ไม่ต้องอาบทั้งตัวหรอกมีแต่เท้าเท่านั้นเลยที่มันสกปรก พวกท่านสะอาดแล้วก็ไม่ต้องถึงกับอาบน้ำหรอก แต่พระเยซูเจ้าต่อท้ายว่ายังไง พวกเจ้าสะอาดแล้ว แต่ไม่ทุกคน ทำไมพระเยซูเจ้าจึงพูดอย่างนี้ เพราะว่ามีคนหนึ่งชื่อยูดาส จะทรยศต่อพระเยซูเจ้า ทำไมยูดาสจึงทรยศต่อพระเยซูเจ้าเอาง่ายๆก็เพราะว่ายูดาสนั้นเห็นแก่เงิน แค่30เหรียญ ที่มีคนเสนอให้ ศัตรูคนที่ต้องการจับพระเยซูคริสต์เจ้าต้องการจัดการกับพระเยซูเจ้า บอกยูดาสว่า เฮ้ย ถ้าอยากได้ตังค์นะ ร่วมมือกับเราในการที่จะ จัดการกับพระเยซูเจ้ายูดาสบอกโอเคเดี๋ยวจัดให้เอามา30เหรียญ ยูดาส เห็นแก่เงิน แล้วก็ขายพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องหลายครั้งเราอาจจะเห็นแก่ประโยชน์เล็กๆน้อยๆและเราขายศักดิ์ศรีของเราเอง พี่น้องลองไปคิดดูว่าพี่น้องเคยขายศักดิ์ศรีตัวเอง จากประโยชน์เล็กๆน้อยๆไหม10 เบี้ยใกล้มือเอ้ยเอาก่อนนะ เอาก่อนนะ10 เบี้ยใกล้มือ แต่ว่าหารู้ไหมว่าอันนั้นพี่น้องกำลังขายศักดิ์ศรี กำลังทำให้ตัวเองตกอยู่ในความอัปยศ ที่ยิ่งใหญ่ เพราะนั้นพี่น้องที่รักเราอย่าเป็น เหมือนยูดาสอิสคาริโอต ที่เห็นแก่ประโยชน์เล็กๆน้อยๆถึงกับขายทรยศและอกตัญญูต่อพระอาจารย์ สุดท้ายในวันนี้จึงอยากจะให้ข้อคิดสำหรับพี่น้องโดยสรุปก็คือว่า พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์รักและล้างเท้าให้กับศิษย์ ความรักนั้นต้องมีกิจการ ความรักที่ไม่มีการรับใช้ เป็นเพียงวาทกรรม ไม่ใช่ความรักแท้ ศีลมหาสนิทก็คือศีลแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ฉะนั้นเมื่อเรารับศีลมหาสนิทแล้ว ขอให้เรามีความสนิทสนมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เหมือนเมื่อเราทานข้าวหม้อเดียวกันแล้ว ให้เรารักและเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่าทรยศต่ออุดมการณ์เพียงเพราะอยากได้สิ่งที่ต้องการ มิฉะนั้นท่านจะเป็นยูดาสอิสคาริโอตที่ทรยศต่อพระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งเป็นอาจารย์ของตัวเอง และนำความอัปยศ มาสู่ตนเอง จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ อย่าเพียงมอบมรดกทางกายภาพ คือข้าวของเงินทองเลือกสวนไร่นา บ้านช่องห้องหอให้กับลูกหลานเท่านั้น เพราะมรดกเหล่านี้มีวันสูญสิ้นไป แต่จงเห็นความสำคัญ และมอบมรดกทางด้านจิตวิญญาณ คือความรัก การรับใช้ ศีลมหาสนิทให้กับลูกหลาน เพราะมรดกเหล่านี้ จะ อยู่ยั่งยืนตลอดไป ขอพระเจ้าอำนวยพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด รักเรามากที่สุด รักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ รักแม้ต้องยอมหยุด หายใจ